ผมว่าเราฟังเสียงดีกว่าแล้วค่อยโผล่แง้มไปยิง นี่แกได้ผล <laughs> เฮ้อสูตรนี้ ไลฟ์สตรีมสดทุกวัน สองทุ่มที่ NimoTV อย่าพลาดนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมขอรับเข้าสู่ช่องโฟเคอร์เทรดอยู่กับผมฟุกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox ใน map Jailbird นะครับผม ซึ่งณตอนนี้นะก็เป็นแค่เวอร์ชัน beta นะครับ beta สิบสี่จุดหนึ่ง map นี้นะครับเพิ่งสร้างมาได้ประมาณเมื่อปีที่แล้วเองนะเออ map นี้เพิ่งสร้างมาเมื่อปีที่แล้วนะในวันที่เจ็ดเดือนธันวานะครับเฮ้ยปีที่แล้วบ้าเลยอ่ะตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาปีสองพันยี่สิบนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตล่าสุดในวันที่แปดมกราปีสองพันยี่สิบสองก็คือปีนี้นี่แหละนะครับเกมนี้ก็เปิดได้ไม่ได้นานอยู่นะแล้วก็เพิ่งมีอัปเดตมาก็เมื่อไม่นานนี่เองนะแต่ว่าคือคนเล่นน้อยมากเลยนะครับ เท่าที่ผมไปศึกษา map นี้มานะครับ รู้สึกว่าตัวเกม Roblox map นี้มันจะคล้ายๆกับ Rainbow Six อยู่นะเท่าที่ผมไปดูช่อง YouTube ช่องอื่นมานะคือแนวมันคล้าย Rainbow Six แล้วผมเห็นแล้วแบบเออชอบอะระบบการเล่นระบบ Tactical อะไรพวกเนี้ยอาจจะแบบว่าไม่ได้ทำเหมือนมาทั้งหมดแต่ว่าระบบการเล่นมันก็คล้ายๆกันนะ ก็คือเราแบบคือเราต้องเข้าแบบว่ารอบคอบอะคือไม่ใช่อยู่ดีไปวิ่งไปเปิดยิงใส่เลยไม่ใช่นะคือต้องรอบเน้นนะอย่าให้ศัตรูรู้ว่าเราแบบอยู่ตรงทิศไหนอะไรยังไง แล้วพอลาตอนเล่นฝั่งกันก็ต้องเช็คแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูรู้นะถ้าศัตรูรู้เขาก็จะเปิดฉากยิงใส่เราได้เลยนะครับ แบบนี้นี่ก็เอาจริงๆแล้วเนี่ยเป็นแมปที่ไม่มีคนดูท่านไหนเลยที่จะแนะนำให้ผมเข้ามาเล่นแบบนี้นะ <laughs> นี่ฮะจะมี Casual Arcade แล้วก็ Rank ฮะ คนเล่นเนี่ยเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยน่าจะน้อยพอสมควรนะครับ เพราะด้วยความที่แมปมันมันก็เปิดได้ประมาณปีหนึ่งแล้วเนาะปีกว่าแล้วอ่ะโอเคเราไปดู loadout ก่อน loadout มีโอ้โหมีเฮ้ยมีชุดด้วยฟันตะคอน <laughs> ชุดมันโดดเด่นเกินไปเปล่าวะเออเพื่อความท้าทายโดดเด่นใส่ให้มันโดดเด่นแม่มเลยอ่ะ โอเค เรามาดู อันนี้คืออะไรวะอ๋อใส่ dot แต่คือตอนนี้คือตังเรายังไม่มีเลยนะตังเราเหลืออยู่แค่ศูนย์เองเอาเป็นว่าเราเข้าไปเล่นเลยดีกว่าไป โอเคเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับอ๋อแล้วเราเข้ามากลางเกมเลยเว้ย <laughs> อะไรเนี่ยกูไม่รู้เรื่องเลยเข้ามากลางเกมแล้ว อันนี้เราเล่นฝั่งไหนวะเนี่ย อ๋อเราเล่นฝั่งสีน้ำเงินใช่ปะ ถ้าจำไม่ผิด เออนี่ไงตัวเราโปรไฟล์เราอยู่ฝั่งน้ำเงินเฮ้ยอันนี้เราต้องอ๋อป้องกันเงินไว้อะ เอ้ยเอ้ยโทษโทษโทษยิงผิดคน โหมันต้องแบบ tactical จัดเลยนะ เฮ้ย เคลียร์แล้วใช่ไหม ไม่ค่อยได้ออกไปอุ้ย โอ้โห ออกไปเท่ากับตาย โอเค โอเค คือทำไมมันดูแบบ delay แปลกๆไม่รู้อะอ๋อแพ้มารอบนี้เราเข้าเกมมาก็คือแพ้เลยเฮ้ย เป็นไปได้ สงสัยเรามาถ่วงทีมมันมั้งเนี่ยโอ้ก็บางทีก็ไม่อยากให้รู้สึกแบบนี้นะโอเคฮะ Attack เราน่าจะเล่นเป็นฝั่งบุกอ่ะ อ่าลุยไหนดีวะ เข้าไม่เป็นวะ เอาว่าตามตามที่ mark ไว้แล้วกัน ไมปิง อันนี้ขึ้นไงอ่ะอ๋อขึ้นไปงี้เลยแล้วทำไมปืนมันสั่นอะไรขนาดนั้นวะ สั่นเหมือนเจ้าเข้าอ่ะเออ <laughs> โอเคฝั่งนู้นตายสองคนละ ลงไปดิ เฮ้ยโอ้โหอย่าโดนนั่นไงดักมุมพอดีเลย สวย <laughs> เหมือนเราเข้ามาถ่วงจริงวะ คือผมไม่ได้เล่นเกมแนวแบบ Tactical เอฟ พี เอส มานานแล้วอะ คือถ้าใครที่ติดตามช่องผมมาแรกๆเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าคือผมเล่นแนวแบบ Tactical เอฟ พี เอส อยู่นะอ่าอย่างเกม Rainbow Six อย่างเงี้ย ตั้งแต่ตัวเกมมันมีสองเวอร์ชันมาไหนเวอร์ชันลื่นกับเวอร์ชัน lag มาไม่เล่นมาอีกเลยอะ <laughs> เออคือตัดขาดไปเลยอะเอาง่ายๆ ก่อกำแพงก่อกำแพง โอเคครับ เฮ้ยต้องระวังไอ้ตรงหลังคาด้วย ตอนนี้เราเสียไปคนหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าถ้าเราเล่นฝั่งตั้งรับเราต้องใจเย็นห้ามบุกด้วย ให้มันเข้ามาเอง โอเค ไม่ได้ช่วยอะไรเพื่อนเลยวะ <laughs> ไม่ได้เล่นนานแล้วอาจจะตึงมือหน่อยนะ อุ๊ย เอ้า มาตอนไหนวะ คือทำไมอยู่แต่ชั้นล่างกันอ่ะไม่ไม่ไม่คุมชั้นบนเนาะ เราบุกเข้ามาง่ายเลยเนี่ย อันนี้คือแบบแทบจะไม่ได้ยิงเลยเนี่ย ไม่เป็นไรเป็นหน้ายังมีโอกาสแก้ตัวอีก หวังว่าจะไม่โดน report นะ <laughs> รู้สึกว่าเกมนี้มันมีโหมด training ไหมเนี่ยหรือว่าไม่มี ดูดิผมคิดว่ามันมันไม่น่ามีอ่ะ อันนี้คืออะไรวะอ๋อเชิญเพื่อนเข้ามาเหรอเออน่าสนใจน่าชวนนะ <laughs> แต่เกมมันตึงใช้ได้นะคือแบบมันต้องเล่นกับเพื่อนอะจริงๆอะ เกมนี้นะเล่นคนเดียวเล่นกับคนไม่รู้จักนี่คือแบบโอ้โหโคตรบอดอะต้องสื่อสารกันอะถึงจะเล่นกันได้อะ อันนี้คือแบบเล่นเล่นกับคนไม่รู้จักก็จะประมาณนี้นะ เอาเราอยู่ทีมแดงเหรอ เฮ้ย ทีมนี้ไม่ <laughs> เฮ้ยทำไมทีมทำไมทีมเรา toxic จังวะโหพิมพ์ easy เลยอะ toxic ขนาดนี้ได้เวลาโยนของเราแหละ จะระเบิดอะไรเหรอ เอ้า เดี๋ยว อะไรวะ เดี๋ยวตัวเกมบั๊กปะเนี่ย แล้วแม่งบั๊กอย่างนี้เลย โดนระเบิดแล้วเป็นอย่างนี้เฉย เกมมันควรจบได้แล้ว ควรจะสลับตำแหน่ง รู้สึกว่าตัวเกมนี้มันเหมือนว่ายังไม่เสร็จสมบูรณ์นะ เนี่ย คือชื่อแมปมันยังเขียนบอกอยู่เลยว่ายังเป็นเบต้า สิบสี่จุดหนึ่ง แสดงให้เห็นเลยว่าตัวเกมมันยังไม่สมบูรณ์มา อุ้ย เกือบตาย เออ อีกแหละ เออ มัน มันใช้โปรวะเนี่ย ไม่ระเบิดโคตรดังเลย <laughs> ไม่ก็ คือคนที่โดนระเบิดก็คือติด ติดบั๊กอย่างนี้เลยอ่ะ เห็นปะ เนี่ย ติดบั๊กแบบเดียวกันกับผมแต่เนี่ย คนที่โดนระเบิดอ่ะ แม่งแบบเดียวกันเลย อะไรเนี่ย อย่างนี้ต้องถ่ายคลิปส่งไปให้เจ้าของเกมแล้วพวกนี้ <laughs> เออ ผมว่าระเบิดมัน มัน มันแปลกๆแล้วอะ จริง นี่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเห็นปะ ยังไม่ได้ทำอะไร ทำอะไรเลย โอ้ย เอ้ย แจ็คมัน มันไส้ศึกไม่พอโยนเกมด้วย โห มันใช้แฮกเลยดีว่า อันนี้ report เลย report เลยอ่ะ ปักแจ็คเนี่ย แฮกเกอร์ แล้วก็คลิก โหวตคลิกไป ไม่ แล้วทำไมโหวตมันเท่ากันหมดเลยวะ มีคนห้ามออกด้วย ที่สังคมเกมเป็นอะไรกัน มันเล่นไม่หนุกเลยเนี่ย คือตายเพราะไอ้แจ็คมันหลายรอบแล้วนะ เนี่ย ไอเนี่ย อยู่ใกล้มันไม่ได้เลยเว้ย มันจะยิงมั่วจัดเลย คือแทบจะไม่ได้สู้เลย เอาบอก บอกแค่เนี้ย อุตส่าห์มาอัดคลิปแม่งมาเจอโปรย เฮ้ย เบื่อจริงๆเลยวะ กดคลิกออกได้ยังวะ เมื่อกี้นี้ผมไปลองโหวตคลิกมาแล้วนะ เออ ไปโหวตคลิกใส่คนที่ใช้โปรอะ ยังไม่ออกอีก โอ้ย มึงไม่ออกกูออกเองก็ได้วะ เป็นการเล่นที่แบบแม่งโคตรเสียอารมณ์มากเลยอะเจอโปร รอบแรกตัวเองเล่นกาก เพราะว่าเจอคนฝีมือเทพ เออ อันนี้มันไม่เท่าไหร่ไง คือมันเป็นเรื่องปกติของผู้เล่นมือใหม่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ อย่างของผมคือแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เออ แบบที่จะแบบว่าสู้เขาไม่ได้อะไรเงี้ย เพราะเขาเล่นเก่งกว่า แต่เนี่ยรอบสองมาเจอโปร สามารถจะถ่ายคลิปเล่นหนุกๆแม่งมาอย่างนี้คือเสียอารมณ์มากเลย ไม่แปลกใจอะทำไมคนเล่นน้อยจังวะ คือเกมมันน่าเล่นนะ แต่แบบไม่ค่อยจะแบบว่าให้ความสำคัญเลยอะกับตัวเกมเลยอะ พอลาแบบมีแฮกมาเนี่ย ก็ไม่โหวตไล่นะ ขนาดผมตั้งโหวตไล่แล้ววะ เออ ยังมีคนช่วยอะยังมีคนช่วยโหวตให้มันกลับมาอยู่ต่อนะ ขอเฮ้อหวังว่าอย่ามีอย่าเจออย่าได้เจออีก อ่าเลือก map Warehouse แล้วกัน แทบไม่ต้องควักยาดมออกมาดมเลย โอ้แม่งแบบ มันไมเกรนขึ้นอ่ะเออไมเกรนขึ้น คือถ้าเป็น map ยิง map อื่นคือถ้าโหวตไล่ก็คือแบบก็พร้อมใจกันโหวตไล่อะนะแต่นี่คือแบบ ยังจะให้อยู่ต่ออีกมีหน้าม้ามาโหวตช่วยต่ออีก ไม่เข้าใจเลย หวังว่าจะไม่เจอนะผมเบื่อแล้วว่ะ นั่นไงโหอยู่ฝั่งเดียวกันด้วยแจ็คอีกเฮ้ย ใครชื่อแจ็คนี่ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับคือชื่อในเกมมันชื่อแจ็คอะ น่าอีกละ โอเคพอยิงได้อยู่ ลงไปโคตรเสียเปรียบเลยเอ้ยตกใจ <laughs> last game last game อะไร อ๋อฝั่งนู้นมันเหมือนจะออกกันแล้วแหละ ถ้าเป็นผมอยู่ฝั่งนู้นนี่คือแบบโคตรหงุดหงิดอะ report มาเลยเนี่ยอย่าให้มันอยู่ ช่วยกันโหวตเห็นมาตั้งแต่ตาที่แล้วเนี่ยเออโหวตไล่มันเลยไล่มันอย่าให้มันอยู่ ดูอะ โคตรเกรียนเลยเห็นปะ เนี่ยคือมันพานอ่ะมันพานยิงใส่ผมอ่ะ ใครเจอชื่อนี้โถมไปด่ามันเลยใช้แฮกทำไมเออไปโถมด่าเลย คนใจแฮกอย่าให้มันมีที่ยืนในสังคมเลย เออใครที่ดูคลิปนี้อยู่อ่ะไปค้นหาชื่อมันแล้วไปสแปมด่า spam report แม่มเลย กูร้อนเพราะมันแล้วเนี่ย แจ็คน่าจะออกไปแล้วเนาะ เป็นเกมแนวที่แบบผมโคตรชอบอ่ะ แต่กลับต้องมาเจอแฮกตลอดล่ะ เฮ้ย อ๋อโลกศัตรูไหม โอเคฮะเราเล่นฝั่งกัน อยู่ตรงห้องเย็นเลยแล้วกัน มันจะมีใครบ้าพลังไปเข้าประตูหน้าบ้างไหมเนี่ย นั่นไง ไม่มีคนบ้าแล้วคนหนึ่ง เฮ้ยคนนี้ไม่น่าโผล่ไปเลย ผมว่าเราฟังเสียงดีกว่าแล้วค่อยโผล่อย่างเงี้ยไปยิง นี่แกได้ผล เฮ้อสูตรนี้ ใช้มันตั้งแต่เลยบูซิกแล้ว <laughs> มันไม่กล้าโผล่แง้มาหรอก เฮ้ย มันก็จากทางนี้มา โอเคเยี่ยมสวย โอ้ นี่มันต้องแบบนี้ดิวะ ถือว่าเป็นแมปที่แบบว่าตึงมืออยู่นะเออพิมพ์ จี จี ไป เออเนี่ยช่วงหลังมามันแบบค่อยสมน้ำสมเนื้อหน่อย ก็นี่ถือว่าผมเล่นคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะถ้าเป็น arcade มันก็น่าจะเป็นโหมดแปลกๆอะมั้งเอ้ยเดี๋ยวลองเล่นให้ดูสักโหมดหนึ่งแล้วกัน โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเล่นให้ดูคร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ส่วนแรงก็คิดว่าจะไม่เล่นให้ดูแล้วกัน นะเพราะว่ามันมันตึง มันมีแต่แบบคนเล่นแบบจริงจังอะ่ะ เออ ถ้าเราเล่นพลาดเดี๋ยวก็โดนด่าฟรีๆอะไรเงี้ย <laughs> เอาเป็นว่าก็เดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันแล้วกันสำหรับบทแรงนะครับ อ่ะโอเค สำหรับแบบนี้นะครับ ใครที่สนใจอยากจะเล่นนะ อยากจะหาความท้าทายกับการเล่นเกมแนว เอฟ พี เอส แบบนี้เนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผมนะ เป็นเกมฟรีนะ Roblox อะ สำหรับคลิปนี้นะ ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้ในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใคร ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ